ตัวอะไรยายไหม ตัวอะไรอยู่ในนั้น โอ้ย รำคาญกับอาการไอ <laughs> อ้วงทำอะไรอ่ะอ้วง อ้วง อ้วงทำอะไรนี่ ขึ้นได้ไหมนะอ้วน กะเพราโอ้ขึ้นได้ ที่ตายอีกแล้วนี่ <laughs> พี่แฝดหลับแล้วพี่ใบทอง หลับแล้ว <coughs> น้องนี่ยังไม่หลับเลยอย่าบอกว่าจะลงไปหลับในนั้นนะ กะเพรานะ ออกได้ไหม ออกได้ไหมคะ กะเพราออกได้ไหมคะ น้องกะเพราซนไหมคะ ซนไหมลูก ไม่ซนเลยนิดเดียว ไอ้รางบอลนิดอันหนึ่งเล่นได้ไม่รู้กี่รุ่นเลย คุ้มราคา ไหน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  เอ๊ะ เอ๊ะ มันเขี้ยว ตาเอ ตาเอ ไอ้อ้วง เอ๊ะเอ ขึ้นได้ไหม อ่ะขึ้นได้ไหมคะ ง่วงนอนแล้ว หนูง่วงนอนแล้ว อ่ะเหมือนปูอยู่ในรูจะผุกผุกโผล่โผล่เอาอะไรพี่ใหญ่ไหม คุณชาย หมูกรอบ <coughs> สลีปละ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ้าวออกมาแล้ว ขึ้นไปแล้วหล่ะแล้วขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปโซนบนนั้นอีกนะ เดี๋ยวก็ระเนระนาดไปอีก ดู หมอมแมม เอาพี่ด้วงเอาพี่ด้วง เพื่อนเขาหลับกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะท่านเขา เอาพี่ด้วงเอา เอาระเนระนาดไปอีกเดี๋ยว เอา อ๋อนอนแล้วอ๋อเป็นเด็กดีนอนแล้ว เนี่ย เออ โอ้ย อะไรหมู อะไรอ่ะ ทำไมลาวละอ่ะ หมูกรอบงงเลยอะไรวะ